โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มีอยู่เกม Red Cat ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ขอบคุณ fan art ทุกคนนะที่ส่งเข้ามาใน Discord ด้วยเองนะสำหรับใครที่อยากส่ง fan art นะฮะก็สามารถส่งได้ที่ Discord เลย ก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงอ่าเวลาเริ่มเล่นใหม่กันนะฮะอ่าว่าควรอัพยังไงนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้ก็สังเกตได้ว่า user rank นี้ผมก็หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เองนะฮะก็แน่นอนนะฮะ เพิ่งเปิดอ่า ไอ ดี ใหม่นั่นเองนะครับก็อันนี้ผมก็เล่นในคอมเนาะอ่ะเล่นผ่านไอ้นี่ BlueStacks นั่นเองนะฮะอ่าก็เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะที่เอาไว้เล่นในคอม ก็เพิ่งเริ่มเล่นเมื่อวานเลยนั่นเองนะฮะอ่ะ มาดูในส่วนของอัปเกรดกันก่อนนะโดยส่วนมากนะผมจะเน้นอัพที่ Wall Cat ก่อนเลยนะฮะตัวแทงของเรานั่นเองแล้วตัว damage นี่อันนี้ก็จะลองลงมานะฮะอ่าส่วนหลักๆเลยก็คือ Lion Cat นั่นเองนะตัวทำ damage ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้นั่นเองนะฮะอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะผมแนะนำเลยว่าให้อ่าซื้อนินจามานะฮะแล้วก็อัพเวลให้พอสมควรนะเวลห้าเวลหกก็พอใช้ได้ละ แล้วก็อ่านะฮะพอ เอ็กซ์ พี เหลือนะฮะเหลือจากอัพ Wall Cat ก็ไปอัพนินจานะฮะพอเราได้ไอเนี่ยไอเจ้ามาโชว์แคทนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไงเนาะ <laughs> มันเปลี่ยนร่างไม่ได้อะ <laughs> ตอนสงสัยเวลยังกากอยู่นะฮะเปลี่ยนร่างไม่ได้โอเคก็สำหรับไอ้เจ้าตอนนี้นะฮะก็ ก็อัพลองลงมานั่นเองนะฮะเอ่อเก็บ เอ็กซ์ พี ไว้อัพอย่างอื่นบ้างนะฮะอ่ายังไม่ต้องลงไอ้เจ้าไอ้เจ้ามาโชว์เล็กแคทนี่เยอะมากนะฮะก็จะส่วนมากของผมนะก็จะเน้นไปที่ Dragon Cat นะฮะเอาไปแก้ทางไอ้ช้างนะฮะอ่าเพราะว่าเจ้า Dragon Cat นี่มีระยะโจมตีที่ไกลเท่ากับช้างเลยถ้าไอ้เจ้า ช้างมันตีเราได้เราก็ตีช้างได้เช่นกันนะฮะ ก็ลองมาก็อัพ ยู เอฟ โอ นะเพราะว่ามันเป็นโจมตี Area Attack นั่นเองนะฮะอ่ะ ส่วนของตัวฐานนะฮะในส่วนของต้นเกมนี่ผมจะไม่อัพเลยนะฮะตอนแรกนี่บอกเลยว่ายังไม่อัพเลยนะฮะเวลหนึ่งหมดเลย ก็ส่วนใหญ่นะฮะส่วนของอัปเกรดนี่ผมจะอัพเป็น Worker Cat Rate นะฮะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเงินนั่นเองแล้วก็อัพอันนี้ลองลงมานั่นเองนะฮะก็ผลิตเงินได้อ่าไอเป็นกระเป๋าตังค์นั้นนั่นเองนะฮะอ่ะ ก็อ่ะอันนี้ก็สำคัญรองลงมาจากอันนี้นะฮะแต่ที่สำคัญเท่ากับไอ้เจ้าไอ้เจ้าผลิตตังเลยก็คือ Energy นะฮะอ่าทำให้เราเล่นได้เยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็ Study นะฮะเมื่อเล่นจบเราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนสองอันนี้นะฮะอ่าอันนี้ Recharge นะฮะทำให้แมวเราผลิตเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะก็ มีสำคัญมีส่วนสำคัญรองลงมาจากไอเนี่ยกระเป๋าตังค์นั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็เวลาเราฆ่าทีมฝ่ายตรงข้ามได้มันก็จะ drop เงินเยอะขึ้นนะฮะผมก็เลยอัพแค่สองเนาะ ก็เลือดยัง <laughs> ฐานยังเวลสองเลยนะฮะแต่ว่าแมวของเราเวลสิบเข้าไปแล้วนั่นเอง ก็ อ่าผมก็ <laughs> เล่นมาจนถึงด่านสุดท้ายนะฮะ ด่านบอสนั่นเองนะฮะ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะฮะก็ที่ได้บัตรมาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นั่นเองนะว่าเวลาเราเล่นในด่านแรกมันจะแจกบัตรมาด้วยนะฮะ เมื่อสองปีที่แล้วนี่ยังไม่เห็นแจกแบบนี้เลย ก็ทำให้เราเล่นง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะ แต่ผมยังไม่สุ่มแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปลุยด่านบอสเลยนะฮะ อ่ะ โอเค <laughs> นี่ไง เดอะเฟสนะฮะ ไม่ได้เจอหน้ากันนาน แน่นอนนะฮะ อ่า damage หลักของเรานะฮะ ตัว Dragon Cat เนี่ยก็จะเป็นตัวทำ damage หลักนั่นเอง โอเค ตอนแรกก็เก็บตังค์ที่อ่าเห็นกระเป๋าตังค์นี่ผมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากไอ้เจ้าสมบัติด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็เก็บได้ อ่า ต้องบอกว่าเก็บยังไม่ครบนั่นเองนะฮะ อ่า โอเค ก็สำหรับใครที่เล่นสูงอยู่แล้วนะฮะ เล่นผ่านด่านนี้ไปตั้งนานแล้วก็ไม่ต้องดูแล้วปิดไปคลิปไปได้เลยนั่นเองนะ อันนี้ก็ทำเพื่ออ่า คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะฮะ อ่า เผื่ออยากได้วิธีที่มัน <laughs> รวดเร็ว แต่มันก็ไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะฮะ อ่า ทำให้ผ่านด่านง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่า ในส่วนของตัวแรก โอเค กวาดหายเกลี้ยงเลย แต่บอสตัวนี้นี่ก็ตีไม่ค่อยรัวนะฮะ อ่า แล้วก็ยังมีโอกาสดันได้อยู่ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า ไม่สนใจอะไรมาก อาจจะดูน่ารำคาญไปหน่อยนะ เพราะว่ามี cursor เมาส์ อ่า เล่นในโทรศัพท์นี่ไม่มี cursor เมาส์กดนะฮะ อ่า โอเค แล้วตอนนี้บอสก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าผม stack อ่า Dragon Cat ไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็เอาตัวชนมา ก็จะทำให้เราชนะได้อย่างไม่ยากเย็น แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บสมบัติได้ไม่เยอะนั่นเอง ทำให้ผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ในด่านบอสด่านนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้ถ้าผมชนะแล้วก็ต้องอาจจะต้องกลับไปเก็บสมบัติให้ครบทุกด่านนะฮะ อ่า เพราะว่ามันจำเป็นมากๆเลย ในการชนะ อ่า ด่านบอส ครั้งถัดๆไปโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอเค
อ่า โอเค โอเค drop reward นะฮะ อ่า ได้ อ่า treasure มาด้วย ได้สมบัติ นะฮะ cutscene นะฮะ โอเค Battle Cat Forever นะฮะ อยู่ตลอดไป ขนลุกเลยนะฮะ อ่า ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้นี่ก็ จะรู้เลยว่า <laughs> ขนลุกเลยอ่ะ เออ Thanks for playing นะฮะ อ่า โอเค กลับมาดูอีกทีก็ขนลุกนะฮะ อ่า สุดยอดมากนะฮะ โอเค chapter แรกนะฮะ อ่า จบไปที่เรียบร้อย นะฮะจุดสิ้นสุดไม่มีจริงนะฮะ New Chapter นะ Empire of Cat นะฮะ อ่า Chapter ที่สอง Unlock Story of the Legend นะฮะ โอเค ปลดล็อกเยอะแยะมากอะแค่ combo unlock นะฮะ Dojo unlock Clear bonus นะฮะ โอเคโบนัส โอเคนะฮะ Conquest Moon Reward นะฮะ เมื่อชนะเราก็ได้สาม rare ticket นะครับ แจกเยอะมาก เยอะกว่าที่ตอนผมเล่นอีกนะฮะ โอ้โห แจกเยอะจัด เอาซะผมอิจฉาเลยอ่ะ ไม่มีแจกย้อนหลังบ้างเหรอ อันนี้มีนะ อันนี้มี รู้สึกตอนที่ผมเล่น โอ้โห โอเค ว่าผมยังไม่สุ่มแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เคลียร์นะฮะ เคลียร์ได้ห้าสิบ cat food ต้องบอกเลยว่า cat food นี่ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะสักกระป๋อง ยกเว้นซื้อไอ้ Ninja Cat นะฮะห้าสิบ Champion Sale โอ้โห มันล่อตาล่อใจมากอะ <laughs> โอเค ก็สำหรับใครนะที่สงสัยนะว่าอ่ะไอ้เจ้าธงนี้ใช้เลยดีไหมนะ ก็บอกได้เลยว่าใช้ใช้เผื่อนะฮะ เดี๋ยวมันก็ได้มาอีกนะฮะ อ่าไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเก็บได้เพิ่ม แต่ก็ส่วนในท้ายเกมนี้ผมก็มักจะดองไว้นะฮะ แล้วก็เอาไปฟาร์มบัตรทีเดียวนะ แต่ก็แล้วแต่คนนะเนาะ ก็ถ้าถามผมนี่ผมก็บอกได้เลยว่าอ่ะรีบใช้นะฮะ แล้วก็เราจะได้รีบโหดนะฮะ อ่ะรีบโหดแล้วยังไงเหรอ มันจะมีด่านปั๊มบัตรรอเราอยู่นั่นเองนะ เมื่อเราเล่นโหดแล้วเราก็อาจจะไปเล่นด่านนั้นนะฮะ ไปฟาร์มบัตรได้นั่นเอง โอเค ก่อนจากกันในวันนี้นะ บางคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า อ่า <laughs> ด่านมันไม่ drop ไอ้นี่ treasure สักทีนะมันด่านมันไม่ drop สมบัติสักทีนะ ก็ให้มาดูที่อีเวนต์นะฮะ อ่า มันก็จะมีไอ้เจ้าสีฟ้าอยู่เห็นไหมไอ้เจ้า Treasure Festival นั่นเองนะ มันก็จะทำให้ อ่า เวลาเราเล่นนะ มีโอกาส drop สมบัติเพิ่มยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ บางคนอาจจะ โอ้ เล่นมาสิบด่านแล้วนะฮะ ไม่ drop อ่า สมบัติสักทีดูดิ ดูผมเล่นดิ อ่ะ อันนี้กี่สอง มันจะมีด่านหนึ่งนะที่ผมเล่นนี่ไง เล่นสิบครั้งนะกว่าจะ drop เออ ก็บอกเลยว่ามันก็ drop ยากพอสมควรนะมันก็แล้วแต่โชคของคุณนะฮะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็มันก็จะสุ่มมานะฮะ อ่า Treasure Chest นะฮะ มีโอกาส ก็อันนี้ก็มีโอกาส drop สมบัติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ มันก็จะสุ่มมานั่นเองนะ มาช่วยเรา นะฮะ อ่ะ โอเคสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่ผ่านสักทีนะฮะ เล่น สามสิบ รอบแล้วไม่ผ่าน สี่สิบ รอบแล้วไม่ผ่านแล้วผมแนะนำอันสุดท้ายเลยนะฮะ อ่ะ ยัด Treasure Radar ไปแม่งเลยนะฮะ อ่า มันจะได้ drop แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเป็นสีทองด้วยนะฮะ อ่า ก็แนะนำเลยนะฮะว่าถ้าคนไม่ผ่านจริงๆ ก็ยัดอันนี้มาเลยนะ แต่ก็แนะนำว่าอย่าใช้หมดละกันนะ เพราะว่ามันจะมีด่านอีเวนต์บางด่านนะที่จะเป็นต้องใช้ Treasure Radar นะ อย่างเช่นด่านเก็บแมวที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะฮะ ก็บางด่านก็โอกาส drop มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็ยัด Treasure Radar ไปนะครับ เพื่อมันจะได้ drop แมวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็สำหรับใครที่มาเก็บสมบัตินะครับ ก็แนะนำว่าเอา ดูอีเวนต์ดีๆนะฮะ มันจะช่วยได้เยอะมากเลยนะฮะ อ่ะ โอเคสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นนะฮะ ก็เปิดไอ้นี่เลย เปิด Cat Club นะฮะ by Go Pass นะฮะ อ่ะ Connecting โอเค มันก็จะ อ่า บอกให้เราจ่ายเงินนะฮะ อ่ะ สิบดอลนะฮะ ก็ประมาณ สามร้อย บาทนั่นเองครับ แพงเอาเรื่องเลยนะฮะ อ่ะ แต่ แต่ แต่มันก็มี อ่า ฟรีครั้งแรกนะฮะ อ่ะ ก็กดกดไปเถอะนะฮะ อ่ะ Go Pass Your Reward หนึ่ง rare ticket นะฮะ อ่า แล้วมันก็จะได้ Cat Food ทุกๆวันนะฮะ อ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ แต่ก็ถ้าใครยังไม่รู้ก็มากดไอ้นี่นะครับ เพื่อรับ อ่า Cat Food กับไอ้นี่ได้นะฮะ นี่ไง ก็มันก็จะได้ทุกๆวันนะฮะ อ่า ได้ร้อยหกร้อย Cat Food นะฮะ เมื่อรวมครบทุกวันนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม